สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ ChillChillSecurity by SECPlayground ผมสุเมธจิตภักดีบดินทร์ดำเนินรายการนะครับ episode นี้เป็น episode ของ Forensic Day นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Threat Report Summarizing นะครับอันนี้เป็นตัวของโพสต์ที่ผมเอามาจากทางฝั่ง securitybreak.io นะครับเขาก็มีการทำเรื่องของ Jupyter ไว้นะครับ Jupyter คืออะไรถ้ามองตามตรงก็คือ Python นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็น Python ที่สามารถแชร์ได้ง่าย แล้วก็ตัวของ Jupyter เองเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของตัว IDE นะครับ ตัวของงาน ที่เป็นการ testing ต่างๆเนี่ยผ่านตัวของเบราว์เซอร์ได้เลย ซึ่งทำให้มันก็อาจจะสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของการแชร์ตัวของโค้ดได้ง่ายขึ้น นั่นคือจุดที่เป็น Jupyter นะครับ ทีนี้ในตัว Jupyter ที่ทางฝั่งของSecurity Break นี่เขาทำขึ้นมานะครับ เขาทำเรื่องของการสรุปข้อมูล แต่ว่าเป็นการสรุปโดยใช้ AI ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวของ OpenAI หรือก็คือ ChatGPT นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของอันนี้ตัวของโค้ดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการกำหนดตัวของพวก request ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะมีเรื่องของการใช้งานตัวของ OpenAI API Key นะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ prompt การกำหนดว่าตัวของทางฝั่งOpenAI จะต้อง active เป็นลักษณะของเป็น user แบบไหนนะครับ เราเป็นเหมือน assignment เราให้ข้อมูลของตัวทางฝั่งของ ChatGPT นะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของตัวอย่างของผลลัพธ์ที่จะได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยคือเราต้องพยายามทำเป็นเรื่องของ Mindmap ครับ เขาจะมีการใช้งานตัวของ Mermaid Chart นะครับ ในการสร้างตัวของ Mindmap ให้อีกทีหนึ่งในตอนท้ายนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูสคริปต์เนี่ย อันนี้ก็คือสามารถที่จะนำไป Copy แล้วก็ไปรันได้เลยผ่านตัวของ ทางฝั่ง Jupyter นะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างที่ทางฝั่งของทาง ผู้สร้างนะครับเขาทำขึ้นมาก็คือมีการเอาตัวของ Block Talos นะครับ แล้วก็เป็น introducing Shroud Snooper นะครับ ให้ทางฝั่งของ ChatGPT สรุปให้ แล้วก็รวมถึงให้ทำกราฟขึ้นมานะครับ เป็น mind map ของที่เกี่ยวข้องกับตัวของ Shroud Snooper Threat Analysis นะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ทีนี้ถ้า เราลองใช้งานจริงกันบ้างในตัวของที่ผมลองโหลดมานะครับ อ่ะ ในส่วนของตัว part ตัว Jupyter นะครับ ที่ผม Copy มา ผมก็มีการเอามาทำการ สร้างตัวของ Jupyter ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาตัวของโค้ดมาทำการ run นะครับ พอ run all select ตรงนี้เสร็จครับ ก็จะมีให้เรื่องของการกรอกตัวของ URL เนาะ ถ้าผม อย่างในที่นี้เนี่ยผมเอาตัวของ ตัว CVE 2025 0282 กับ CVE 2025 0283เอามาให้สรุปนะครับ โดยที่อันนี้เป็นโพสต์ของทาง Google โดยที่ Google เองเนี่ยเขาจะมีเรื่องของพวก ข้อมูลการโจมตีด้วยนะครับว่า Threat Actor ใช้ Zero Day ในการโจมตีเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีร่องรอยที่อาจจะเกิดยังไงได้บ้าง รวมถึงเรื่องของข้อมูลของการโจมตีต่างๆ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ ก็จะมีเรื่องของพวกที่เป็น IOC ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้คือส่วนที่เราจะให้ทางฝั่งของOpenAI นะครับช่วยสรุปให้ แล้วก็ทำ Mindmap โดยใช้ Mermaid Chart ตอนสุดท้ายท้ายสุดนั่นเองนะครับ อ่ะ ผมก็เอาตัวของ URL มาใส่นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตัวของ Summarize แล้วก็ตัว generate Mindmap นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมเอาตัวของ OpenAI API key มาใส่แล้ว แล้วก็ตัวของ generate Mindmap เนี่ย ผมมีการทำเรื่องของการ fix ตัว bug ตัวของ syntax ที่อาจจะไม่ถูกต้องในตัวของ template ที่ทางฝั่งของ Security Base เขาทำไว้ตอนใน default นะครับเขาก็มาทำ fix เพิ่มเติมโดยใช้ตัวตรงนี้นะครับ ให้กำหนดเอาออกนะครับ ตัวของ FA exclamation triangle เนี่ยเอาออกนะครับ เพื่อจะให้มันดูได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เสร็จผมก็กด go ครับ พอ go เสร็จแล้วเนี่ย ตัวของ Python นะครับ จะทำการส่งตัวลิงก์ไปที่ตัวของ Chatbot ก็คือตัวของ OpenAI แล้วให้ OpenAI สรุปข้อมูลมาให้นะครับ พอสรุปข้อมูลมาให้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะได้เป็นข้อมูลอย่างในที่นี้นะครับ ก็จะมีการบอกว่าเนี่ยในช่วงของวันที่ 9 มกราคม 2025 นะครับ Mandiant Ivanti นะครับ มีการพบเรื่องของการโจมตี Zero Day 2 ตัวก็คือ CVE 2025 0282 กับ CVE 2025 0283 นะครับ โดยที่จะเกี่ยวข้องกับตัวของ Ivanti Connect Secure VPN Appliance นะครับ แล้วก็ช่องโหว่ดังกล่าวเนี่ยโจมตีในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคม กลางเดือนธันวาคม 2024 นะครับ การโจมตีดังกล่าวเป็นลักษณะของ stack based buffer overflow นะครับทำให้เกิด remote code execution แล้วก็ทำให้สามารถที่จะยึดเครื่องตัวของ Ivanti ได้ในที่สุดนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องของตัวแฮกเกอร์ครับ deploy ตัวของ malware ที่ชื่อว่า Spawnant Spawnmo แล้วก็ตัวของ Spawnail นะครับข้อมูลโดยรวมคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของตัวไอตัวของ indicator of compromise นะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยถ้าบอกตามตรงก็คือ ด้วยความที่ตัวของ Jupyter ตรงนี้ทำหน้าที่แค่สรุปข้อมูล ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเอาจริงๆแล้วต้องเอาไปดูจากตัวต้นฉบับอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็คือส่วนของตัวลิงก์ที่เป็นตัวต้นฉบับนะครับ อันนั้นน่ะจะเป็นส่วนของตัวที่เราต้องไปดึงข้อมูลมาเป็น IOC แล้วเอาไปใส่ในส่วนของพวกNext Gen Firewall หรืออะไรอย่างงี้ทีให้ช่วย blocking ให้นะครับอ่ะทีนี้มาเป็น Mindmap ครับ ก็เป็นเรื่องของ Mindmap Code ที่มีการสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็จากนั้นเสร็จแล้วมันจะถูกเซฟไปที่ตัวของ mindmap.html นะครับ ซึ่งอันนี้จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของรายละเอียดของเรื่องของการโจมตีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเทคนิคที่ใช้ มี suspect threat actor นะครับ มี IOC ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เรื่องของตัวthreat ที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ คือการโจมตีที่เกิดขึ้นมันมีเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้าง ทีนี้ผมกลับมาที่ตัวของ Mindmap แล้วผมทำการโหลดนะครับ อันนี้พอดีว่าผมลิงก์ตัวของไฟล์ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เปิดค้างไว้แล้ว อันนี้ผม refresh จะเห็นว่ามีการโหลดตัวของ Mindmap ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยทางฝั่งของตัวสคริปต์นะครับ ซึ่งอ่ะอันนี้คือสรุปอีกทีจากที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับหนึ่งคือตัวของอันนี้เกี่ยวข้องกับตัวของ Ivanti Connect Secure VPN Zero Day Exploitation ไปเกี่ยวข้องกับตัวของ Zero Day ก็คือ CVE 2025 0282 กับ CVE 2025 0283 นะครับ แล้วก็เริ่มโจมตีเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนขออภัยธันวาคม กลางเดือนธันวาคม 2024 นะครับ ตัวของ IOC เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวของ Integrity Checker Tool ที่สามารถที่จะคอย detect เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัว configuration ได้ หรือตัวของ system configuration นะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของตัว Yara Rule ที่ใช้ในการ detect malware ได้นะครับ และสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการแนะนำนะครับที่จะ take action ในการที่จะ prevention อันนี้เป็นข้อมูลโดยสรุปจากทางฝั่งของบล็อกของทาง Google นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นมาในเรื่องของกลุ่ม Threat Actor กลุ่ม Threat Actor เนี่ยทางฝั่งของ Ivanti ออกขอไปทาง Google หรือทางฝั่งของ Mandiant เองเนี่ยให้ข้อมูลว่าจะใช้ชื่อว่าเป็น UNC 5337 นะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวของทางฝั่ง Threat Actor ที่เป็นกลุ่ม China ชื่อว่า UNC 5221 นะครับ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยมีการติดตั้งลักษณะของ persistent tool ก็คือพวกที่เป็น rootkit ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการพยายามหลบเลี่ยง process ต่างๆ มีการพยายามแบบฝัง backdoor ต่างๆ ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของพวก activity การโจมตีต่างๆ เนี่ย เทคนิคที่ใช้ก็จะมีเรื่องของมีการเช็คตัวของเวอร์ชันนะครับ มีการพยายาม spawn ตัวของ process นะครับ ที่เป็นลักษณะ ecosystem ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำ reconnaissance เพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับ อันนี้คือส่วนที่เป็นเรื่องของ sophisticated exploitation technique นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของ threat หรือความเสี่ยงที่ถูกเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีเรื่องของการเจาะเข้าไปแล้วก็ฝังตัวเข้าไปแนบเนียนนะครับสองก็จะเป็นเรื่องของตัวทำ sensitive information data infiltration คือขโมยข้อมูลออกมานะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลืออื่นๆ จะต้องไปดูเรื่องของ TTP ที่มีข้อมูลสรุปไว้ในส่วนของตัวโพสต์เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้งานตัวของ Jupyter นะครับ ที่เป็นเรื่องของ Threat Report Summarizing เอาข้อมูลจากตัวของลิงก์ที่เป็นการโจมตีนะครับ ให้ทางฝั่งของ OpenAI สรุป แล้วจากนั้นเสร็จก็เอาไปให้ทาง Mermaid Chart ทำการสร้างเป็นตัวของ Mindmap อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆที่เราได้จากตัวของการใช้งาน Automation แบบนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลโดยตัวอย่างแล้วกันว่ามันสามารถทำแบบนี้ประมาณนี้ได้นะครับ ก็เผื่อใครเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวงานก็ลองดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามและพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ